มาบอกของที่ใช้จนหมดในช่วงนี้ ตัวแรกคือที่อยู่บนหน้าเลยเป็นมาสก์ของ SNP แบบหมดเกลี้ยงเลยอะเป็นเนื้อเยลลี่อะเราจะชอบติดตรงใต้ตาแล้วก็รอยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงหน้าผาก ต่อไปเป็นเซรั่ม Innisfree ก็คือแบบบีบออกมาไม่มีแล้ว เป็นเซรั่มวิตามินซีที่ดีเราชอบส่วนโทนเนอร์ที่เพิ่งใช้หมดไปจะมี 2 ตัวเพราะเราชอบเอามาใช้เป็นมาสก์หน้าด้วย ถ้าช่วงเป็นสิวอะเราจะชอบใช้ของ Neatly แต่ถ้าช่วงไหนผิวปกติเราก็จะชอบใช้ของ Nobusin รู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ยแล้วตื่นมาหน้ามันดูฉ่ำฟูดี ตัวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเป็น W Dress Room เบอร์ 72 นี้เป็นกลิ่นเชอร์รี่ที่น่ารัก เราชอบเอามาฉีดตอนเสื้อมันมีกลิ่นอาหารติดอะไรแบบเนี้ย ช่วงที่ผ่านมาแป้งที่เพิ่งหมดไปใหม่ๆ ก็คือเป็นของ Innisfree ที่เป็นแป้งอัดแข็ง อีกตัวเป็นแป้งญี่ปุ่นนะ ชื่อว่า Club Sappin Powder มันจะเป็นแป้งอัดแข็งเหมือนกัน ตัวนี้ใช้แล้วผิวสวยจริงเบลอรูขุมขน ส่วน Innisfree อะเรารู้สึกว่าเบลอรูขุมขนไม่เท่าตัวนี้ แต่มันจะช่วย set makeup ได้ดีมาก ส่วนที่จะหมดอีกตัวก็คือเป็นของคาเกะ ตัวนี้เป็นตลับเก่านะ ก็คือแบบโบเบแล้ว ของคาเกะเราจะชอบมาเติมระหว่างวันเพราะรู้สึกว่ามันเบาดี เซรั่มของ Skintific อันนี้ก็คือใกล้จะหมดจริงจังแล้ว อันนี้ก็คือดีเรื่องหน้ากระจ่างใส ครีมบำรุงผิวของ Laneige ตัวนี้ก็เลิศที่มันเป็นเม็ด bead แตกตัว คือมันเป็นสูตรสำหรับคนผิวมัน ตัวนี้เขาจะเน้นเรื่องความชุ่มชื้นเลย แต่มันจะไม่ทำให้หน้าเยิ้ม สุดท้ายคือสเปรย์น้ำแร่ของไทบ้า อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาจากเกาหลีเลยนะ แล้วมันใกล้จะหมดแล้ว เราฉีดบ่อยมากจริง หมดเป็นขวดที่ 2 แล้ว คือเราฉีดตลอดเวลาเลย แล้วอันนี้ก็ขวดที่ 3 ก็จะเป็นของที่ใช้หมดในช่วงเวลานี้เนาะ คือก่อนหน้านั้นเราก็ใช้หมดไปหลายอย่างแหละ แต่ก็ทิ้งไปหมดเลย ไม่ได้มารีวิวแบบนี้ ก็วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย